สนับสนุนโดยห้องลามูล ภัตตาคารรามายณะ ชั้น 3 King Power Complex ถนนรางน้ำ กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 12 มีนาคม 2556 ค่ะ อยู่กับคุณเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์นะคะ ดิฉันธนวรรณปันทโชติค่ะ
ครับวันนี้หุ้นไทยก็ยังคงไปต่อได้นะฮะครึ่งวันปิดไปนะครับก็บวกไป 5 จุดกว่าๆแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับดัชนีก็มีลุ้นเหมือนกันนะว่าอาจจะขึ้นไป
ค่ะ
1,600 จุดอย่างที่นักวิเคราะห์มีการคาดการไว้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าจับตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะจุดที่ขึ้นไปสูงที่สุดเนี่ยก็ขึ้นไป
ค่ะ
7 จุดกว่าๆนะฮะก่อนที่จะย่อตัวลงมานะครับบวกเหลือแค่ประมาณ 4 จุดกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับอยู่ที่ 40,545 ล้านบาทนะครับขณะที่ดัชนี MAI ครับวันนี้ก็บวกเช่นเดียวกันครับบวกไป 4.01 จุดนะครับปิดที่ 484.06 จุดมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันนะครับอยู่ที่ 2,636 ล้านบาทครับ
ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะที่ปรับตัวขึ้นมาสูงถือว่าทำ New Highs ในขณะที่ดาวโจนส์ก็ทำ New Highs นิเคอีเองก็ถือว่าทำลายสถิติด้วยเช่นกันนะคะตลาดหุ้นไทยขึ้นมาร้อนแรงแบบนี้ เป้าถัดไปที่ 1,600 จุดนั้นมีโอกาสที่จะลุ้นไปทดสอบนะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าเส้นเด็กขึ้นมาร้อนแรงแบบนี้นะคะอาจจะมีสัญญาณของการปรับฐานได้ทุกเมื่อนะคะขณะเดียวกันถ้าไปดูสัญญาณการซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติจะเห็นได้ว่าต่างชาติยังคงซื้อสุทธิหุ้นไทยอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ซื้อเข้ามาในหลักร้อยล้านบาทนะคะ เพียงแค่ 200 ล้านบาทค่ะ ส่วน 10 อันดับหลักทรัพย์ที่เล่นกันในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ก็มากันหมดเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวแรก Susco นะคะ Susco ค่ะบวกขึ้นมาแรงเกือบจะ ceiling เลยนะคะ 28% ตั้งแต่ซื้อกิจการของปั๊มปิโตรนัสตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ขยายธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องปีนี้ซัสโก้ตั้งเป้านะคะว่าจะมีรายได้นั้นเติบโตมากกว่าเดิมนะคะ เตรียมเม็ดเงินเอาไว้ในการลงทุน 300 ล้านบาท ปีที่แล้วซัสโก้มีรายได้ที่รวมกับปิโตรนัสแล้ว 16,000 ล้านบาท ปีนี้ตั้งเป้า 28,000 ล้านบาทนะคะ ผู้บริหารออกมาให้ความมั่นใจแบบนี้ดันให้ราคาหุ้นนั้นขึ้นมาค่ะ ยืนที่5บาท45 สตางค์แล้วนะคะ ตามติดมาด้วย TG Pro นะคะบวกขึ้นมาแรงเหมือนกันค่ะ 13% 1บาท24 สตางค์นวรัตน์แรงดีไม่มีตกนะคะ หลังจากที่ ceiling มาเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ไปต่อค่ะ ขึ้นมาอีก 13% กว่าๆนะคะ แต่ต้องระมัดระวังในการลงทุนนะคะ นวรัตน์ขึ้นมา 14% ยืนที่5บาท 65 สตางค์นะคะ การลงทุนในหุ้นที่ร้อนแรงต้องระวังนะคะ ส่วน Advance มาแรงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา Advance นั้นบวกขึ้นมาถึง 8 บาทค่ะ ยืนที่ 232 บาท ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดันให้ดัชนีนั้นยืนในแดนบวกได้ เมื่อเช้ามีหุ้น 3 ตัวนะคะ ที่ดันให้ดัชนียืนในแดนบวก Advance DTAC แล้วก็ BGH นั่นเองค่ะ ตามติดมาด้วยหุ้นของ True นะคะ True บวกเล็กน้อยค่ะ 10 สตางค์ค่ะ 7 บาท 60 สตางค์นะคะ Q House บวก 8% ค่ะ 4 บาท 86 สตางค์นะคะ Loxley ก็ยังคงแรงดีนะคะ ขึ้นมาอีก 10%ค่ะ 8 บาท 35 สตางค์ M-Link เช่นกันนะคะ เมื่อวานว่าร้อนแรงแล้ววันนี้ร้อนแรงกว่าอีก M-Link ขึ้นมาอีก 17%นะคะ ยืนที่ 4 บาท 8 สตางค์ค่ะ DTAC นะคะ ใครติดหุ้นตัวนี้อยู่เงียบไปนานเริ่มมาแล้วนะคะ เพราะเขาคิดว่าธุรกิจของเขานั้นจะเติบโตตามธุรกิจของสมาร์ทโฟนที่เติบโตนะคะ ดันให้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 3% เท่านั้นนะคะ 2 บาท 75 สตางค์ในช่วงครึ่งเช้านี้ ดันให้มายืนที่ 88 บาท 25 สตางค์ต้องดูกันยาวๆสำหรับตัว DTAC นะคะ ในขณะที่อีกหนึ่งตัวที่อาจจะทำให้นักลงทุนรู้สึกผิดหวังกับกรอบของการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะ sideway ก็คือตัวของ CPALL นะคะ ไม่ไปไหนจริงๆค่ะ ควงคู่มากับทางของ CPF เลยนะคะ ล่าสุด CPALL ลงไปอีก 75 ตังค์ยืนที่ 45 บาท 75 สตางค์นะคะ ในขณะที่ตลาดหุ้นของฝั่งสหรัฐนั้นทำ new high ต่อเนื่องนะคะ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ new high ค่ะ 14,000 กว่านะคะ 14,444 ล่าสุดฟิวเจอร์ย่อตัวลงไปนะคะ 11 จุดค่ะ ยืนที่ 14,370 NASDAQ นะคะลงไปเล็กน้อย 3 จุดค่ะ S&P 500 ลงไปเล็กน้อยเช่นกัน ฝั่งยุโรปบวกสวนทางขึ้นมาสำหรับฟุตซี่ลอนดอนนะคะ ขึ้นมา 1 จุดค่ะ CAC ฝรั่งเศสร่วงสวนทางลบลงไป 4 จุด DAX เยอรมนีบวกขึ้นมาได้ 6 จุดค่ะ
ครับกลับมาที่เอเชียนะครับเอเชียดูเหมือนว่าจะอยู่ในแดนลบเป็นส่วนใหญ่นะครับนิกเกอิโตเกียวครับลดลงไปเล็กน้อยครับ 1.78 จุดนะครับอยู่ที่ 12,347 จุดเศรษฐธรรมสิงคโปร์นะครับเป็นตลาด เดียวนะครับที่ปรับบวกขึ้นมาได้ 15.14 จุดนะครับขณะที่ห่างเสียงฮ่องกงก็ลดลงไป 49.88 จุดเวสเทไต้หวันก็ลงแรง 50 จุดนะครับคอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียก็ ลงไปนะครับ 1.16 จุดขณะที่คอมโพสิตตลาดหุ้นโซลนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับก็หลุดจาก 2,000 แล้วก็หลุดลงไปต่อเนื่องเลยนะตอนนี้อยู่ที่ 1,990.96 จุดแล้วนะครับลดลงไปเช้าวันนี้เนี่ย 12.39 จุดขณะที่ค่าเงินบาทบ้านเรานะครับวันนี้เปิดตลาดมาแข็งค่าจากเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เปิดตลาดอยู่ที่ 29 บาท 69 สตางค์ถึง 29 บาท 71 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็นนะครับ 29 บาท 72 สตางค์ถึง 29 บาท 74 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
ตามติดกันด้วยราคาทองคำเลยนะคะ กรอบการเคลื่อนไหวราคาทองคำ sideway ค่ะ ล่าสุดนะคะ spot ยืนที่ 183 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ คือ spot เช้านี้วิ่งประมาณ 4-5 เหรียญเท่านั้น ราคาทองบ้านเราก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ ล่าสุดทองคำแท่งรับซื้อ 22,150 ขายออก 22,250 ค่ะ ส่วนทองรูปพรรณนะคะ รับซื้อ 21,830 ขายออก 22,650 บาทค่ะ มาดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับบริษัทจดทะเบียนกันบ้าง
ครับ
ช่วงนี้มีหลายบริษัทเลยนะคะ ที่มีการเปิดเผยเรื่องของเป้าในปี 2556
นี่ฮะก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือแสนสิรินั่นเองนะครับที่ล่าสุดเนี่ยมาปรับเพิ่มเป้ายอดขายสำหรับไตรมาสแรกของปีนี้นะครับเดิมทีเขาตั้งเป้าไว้นะครับประมาณ
ค่ะ
20,000 ล้านบาทแต่ล่าสุดบอกว่าปรับเพิ่มเป้าไปอยู่ที่ 21,500 ล้านบาทแล้วนะครับหลังจากยอดขายตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 11 มีนาคมเนี่ยปาเข้าไป 17,800 ล้านบาทแล้วนะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิรินะครับคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยบอกว่า จากการดำเนินงานที่ช่วงที่ผ่านมานะครับบริษัทเห็นถึงแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจอย่างชัดเจนยอดขายกุมภาพันธ์เดือนเดียวนะครับทำได้ถึง 13,500 ล้านบาทก็พุ่งสูงสุดในการสร้างยอดขายภายในเดือนเดียวนะครับบริษัทก็เลยตัดสินใจในการปรับเป้ายอดขายไตรมาสแรกใหม่ถ้าหากว่าขึ้นไป 21,500 ล้านบาทแล้วก็จะเป็นเป้าหมายยอดขายรายไตรมาสที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะหลังจากที่ไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วสร้างยอดขายได้สูงสุดก็คือ 16,245 ล้านบาทนั่นเอง ส่วนทั้งปีนี้ครับแสนสิริเองก็มั่นใจกับเป้าที่ตั้งเอาไว้ก็คือ 48,000 ล้านบาท และก็ตั้งเป้าภายใน 2-3 ปีนะครับว่าจะเพิ่มสัดส่วนลูกค้าต่างชาติให้มากขึ้นบอกว่าที่ผ่านมาโครงการต่างๆของแสนสิริได้รับความสนใจและก็กระแสตอบรับจากลูกค้าจำนวนมากนะครับรวมไปถึงยอดขายรวมจากงานแสนสิริ Life Come Home นะครับขณะที่ล่าสุดนะครับรายได้ที่ยังไม่ได้รับรู้นะครับหรือว่า backlog เนี่ยมีอยู่ที่ 56,960 ล้านบาทก็จะรับรู้ในปีนี้นะครับประมาณ 23,189 ล้านบาทขณะที่ปีหน้านะครับก็จะรับรู้อีกประมาณ 16,000 ล้านบาท แล้วก็ปีถัดๆไปนะครับอย่างปี 58 ก็จะรับรู้รายได้ 8,600 ล้านบาทและปี 2559 ก็จะรับรู้รายได้อยู่ที่ 8,191 ล้านบาทนะครับส่วนใหญ่ก็บอกว่ามาจากโครงการคอนโดมิเนียมนั่นเองนะฮะก็เท่ากับว่าตอนนี้ ทุกๆปีหลังจากนี้ไปจนถึงปี 2559 เนี่ยนะฮะก็จะมียอดรับรู้รายได้นะครับเฉลี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ 8,000 ถึง 13,000 ล้านบาทนะฮะ
ค่ะเป็นเป้าที่รอรับรู้แต่ว่ายังไม่ confirm นะคะว่าแต่ละปีจะรับรู้เท่าไหร่นะคะแต่เป็นตัวเลขในการประมาณการเท่านั้นนะคะแต่ว่าดูแนวโน้มของแสนสิริก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจจากราคาบาทกว่าๆเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเด้งขึ้นมาเป็น100 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดมีกระแสข่าวเหมือนกันว่าจะเข้าไปคำนวณในดัชนี FTSE ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวที่อาจจะต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการว่าตกลงจะเข้าหรือไม่เข้ากันแน่นะคะเพราะว่ายังไม่มีการ confirm ข่าวนั่นเองนะคะมาดูอีกหนึ่งข่าวค่ะที่ถือว่าเป็นหุ้นร้อนแรงไม่แพ้กันนั่นก็คือ BJC นั่นเองถ้าเราจำกันได้นะคะดีลการซื้อ F&N ของเครือเจ้าสัวเจริญนะคะถือว่าทำให้ราคาหุ้นของ BJC นั้นไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะจนหลายคนเนี่ยมองว่าเอ๊ะจะไปทดสอบที่ 3 หลักไหม100 บาทมีโอกาสจะเห็นไหมนะคะราคาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนอกจากข่าวของการไปซื้อดีลของ F&N ของเครือไทยเบฟแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าเราจำกันได้นะคะทาง BJC เนี่ยเขาไปซื้อหุ้นของ Thai and Vietnam Joint Stock Company นะคะซึ่งเป็นธุรกิจจัดจำหน่ายนำเข้าส่งออกค้าปลีกค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะสัดส่วนของหุ้นที่เขาไปซื้อกิจการในเวียดนามเนี่ยประมาณสัก 39 ล้านหุ้นนะคะคิดเป็น 65% ของทุนจดทะเบียนชำระแล้วนะคะซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการลงทุนของทาง b e r y u g e r นะคะหรือว่า BJC นั่นเองที่ต้องการขยายทัพการลงทุนสยายปีกในอาเซียนนะคะและล่าสุดค่ะพูดถึงภาพรวมของธุรกิจนะคะทาง b e r y u g e r นี่เขาบอกว่าในปี 2556 เนี่ยมั่นใจค่ะว่ารายได้จะเติบโตสูงกว่าเป้าหมายเดิมที่วางไว้ 15% นะคะหลังจากที่มีการไปซื้อกิจการ ที่ในเวียดนามนั่นเองแล้วก็ตอนนี้นอกจากเวียดนามแล้วเนี่ยเขายัง รอการเจรจาซื้อกิจการค้าปลีกในเวียดนามด้วยนะคะก็คาดว่าน่าจะมีข้อสรุปในปีนี้นะคะโดยตั้งงบลงทุนในช่วง 5 ปี ในช่วงหลังจากนี้ประมาณ 56 ถึง 60 ถึงปี 2556 ถึงปี 2560 ประมาณ 10,000 ล้านบาทก็จะใช้ในปีนี้ลงทุนประมาณ 3-4 พันล้านบาทเพื่อเข้าซื้อกิจการใหม่แล้วก็ขยายกำลังการผลิตในขณะที่ราคาหุ้นดูเหมือนว่ากรอบการเคลื่อนไหวของหุ้นนั้นจะไม่ค่อยไปไหนไกลนะคะหลังจากที่ขึ้นมาร้อนแรงแล้วข่าวนี้อาจจะดันราคาหุ้นเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ตอนนี้กรอบยังคงไซด์เวย์ไม่ทะลุ 90 บาทนะคะนี่ก็เป็นข่าวของบริษัทจดทะเบียนล่าสุดในช่วงเช้านี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้เขียวยกแผงเพราะว่าตอนนี้ดัชนีหุ้นไทยนะคะทำ
ครับ อือฮึ
New Highs ใหม่ภาพรวมของเส้นเด็กมีความเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมาปรับกลยุทธ์กันค่ะ
อือฮึ ครับ ครับและที่สำคัญช่วงบ่ายนี้จะขึ้นไปได้สูงสุดเท่าไหร่กันแน่นะฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ
ค่ะ